สวัสดีครับ ผมบอสเอกครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ธุรกิจแพลตฟอร์มสุขภาพ EBA Application หลายท่านอาจเริ่มรู้จักเรามากขึ้น จากการที่เราทำการตลาดเชิงรุกในรูปแบบออนไลน์ และหลายคนมีคำถามว่ามันคือแพลตฟอร์มอะไร ผมขออนุญาตสรุปแบบง่ายๆ ผ่านคลิปนี้นะครับ EBA Application คือธุรกิจรูปแบบใหม่ยุคดิจิตอลภายใต้บริษัทที่ชื่อว่า FMP หรือว่า Food Magic Plus เรามีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 100%ทั้งตัวบริษัทและก็สินค้าที่วางจำหน่ายในแพลตฟอร์ม ปัจจุบันเรามีการขยายธุรกิจไปแล้ว 2 ประเทศนะครับ ก็คือไทยและก็สปป.ลาว และมีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาเพียง 6 เดือนเท่านั้นนะครับ มีคนดาวน์โหลดเข้ามาใช้บริการภายในแพลตฟอร์มทะลุมากกว่า 50,000 คน 2 จุดเด่นที่สำคัญในแพลตฟอร์มนี้คือ 1. ทุกคนสามารถเข้ามาปรึกษาปัญหาทางด้านสุขภาพกับทีมแพทย์ภายในแอปพลิเคชันของเราแบบฟรีๆครับ 2. คุณสามารถเข้ามาสร้างรายได้ถึง 3 รูปแบบการตลาดภายในแพลตฟอร์มเดียวสำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมธุรกิจกับเรา คุณสามารถเริ่มต้นแบบง่ายๆ โดยการดาวน์โหลดและลงทะเบียนฟรี ผ่านลิงก์ผู้แนะนำได้เลยครับ ระบบจะดำเนินการส่งลิงก์เพื่อให้คุณเริ่มต้นในการสร้างรายได้ภายในแอปพลิเคชันได้ทันที คุณจะมีรายได้จากตลาดที่ 1 ทุกครั้ง ทุกวันที่เพื่อนๆของคุณซื้อสินค้า หรือใช้บริการร้านค้าภายในแอปพลิเคชัน แต่ถ้าเราต้องการมีรายได้ที่มากขึ้น คุณเพียงเปิดบิลสินค้าในตำแหน่ง PR ด้วยเงินลงทุนต่ำสุดเพียง 1,500 บาท คุณจะได้รับสินค้า PR Package ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนวัตกรรมระดับโลก รับสิทธิพิเศษ ร่วมเป็นเจ้าของตลาดช้อปปิ้งออนไลน์และ shop service ทั้งไทยและก็สปป.ลาวครับ คุณจะมีรายได้จากตลาดที่ 1 ทุกครั้ง ทุกวันที่เพื่อนๆของคุณซื้อสินค้า หรือใช้บริการร้านค้าภายในแอปพลิเคชัน ซึ่งจะได้รับมากกว่า member ปกติ 2 เท่า นอกจากนั้นนะครับ PR ยังมีสิทธิ์ในการรับรายได้จากตลาดที่ 2 ของเรา ทุกครั้งที่คนในแอปพลิเคชันของเรา มีการสมัคร PR เราจะได้รับค่าโปรโมทการสมัคร 300 บาทต่อคนจ่ายเป็นรายวันทันทีสำหรับคลิปต่อไป ผมจะมาแนะนำสำหรับการสร้างรายได้ในรูปแบบตลาดที่ 3 ต่อนะครับสำหรับท่านที่สนใจร่วมงานกับเรา เรามีโปรแกรมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ พร้อมสอนเทคนิคการทำเงินผ่านออนไลน์ฟรีทุกๆวัน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ โอกาสจะเกิดขึ้นกับคนที่ตัดสินใจก่อนเสมอ วันนี้คุณดาวน์โหลด EBA Application แล้วหรือยัง